ปลอดภัยครับ
เจอกันใหม่
สารคามกลับแล้วค่ะสารคาม
คันนั้นกรุงเทพ อ๋อ
ไม่ค่ะอันนี้กรุงเทพสารแล้วยาแตนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว ย่าแตนไปแล้ว เขาไปแล้ว ย่าแตนเบาหวานขึ้นแล้วไปเร็ว
คิดถึงบ้านมากนะ
คิดถึงบ้านเบาหวานขึ้น
ขอหน่อย
อุ้ย นี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เขาเรียก เดี๋ยวให้อาอาร์ต
ใคร นาอาร์ต
นาอาร์ตเออน้องแม่ต้องนั้น จะให้นาอาร์ตทำสไลเดอร์ให้หนูไหมเอาไหมแบบเอาไหมบอกนี้ นาอาร์ต พูดก่อนนาอาร์ต ทำสไลเดอร์
สวัสดีค่ะ
อ้าวอันนี้พูดก่อนทำสไลเดอร์ให้ให้หนูหน่อย
สวัสดีค่ะก่อน
เออเออ
อ๋อให้หนูหน่อย
ไหนอาร์ตขอโทษหนูยัง
เอออ่ะ
<laughs>
ไม่ได้ผิดอะไรเลย ต้องขอโทษเออนี่อ่ะตีตีนะอาร์ตเลย
อาร์ตขอโทษก่อน
เขาหาย
เออ
อ่า
อาตี
อ่า อาร์ตอย่าดุน้องนะ
ตี
จะดูหนูนะ
จุดตีจุดตีจุดตีจุด เออ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
พี่จุดไปจูนไปแล้วบ๊ายบายลุงจูนก่อนบ๊ายบาย
เอาขอตังค์อาร์ตทำไงขอตังค์อาร์ตทำไง
อ้าวแล้วเหลือคนนึงอ่ะตกรถบอก ฮะ ไปไหนเนี่ยไปขอนแก่นเหรอ ว้าวเห็นไหมไหมไหม
ส่งไหนนี่
ไหมไหมไหมงานนี้มีงานนี้มีเฮไหมไหมสองคนเนี้ย
อ้าวอ้าว
งานนี้สองคนเนี้ย
พี่มด
ติดกันอ้อนต้อนเลย
มดอะไรนี่
อันนี้แฟนแฟนแฟนพี่มดนะคะแฟนพี่มด
ปกติปกติ ไม่ได้มีตุ๊กตาหน้ารถนะ
ดูดูหุ่นดู ดูหุ่นดูหุ่น
ปากงี้
อ้าวนี่ใครเนี่ยอ่านี่เจ้าของเจ้าของเพชรพลอย ตาเพชรพลอยกับทุกคน ทุกคนมาเที่ยวสนุกไหมคะ
สนุกไหม
เดี๋ยวถามก่อนสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะ
สนุกหนูเล่นน้ำสนุกไหม
โอ้เรียก
โอ้ยทวดเจ็บเออ
เอ้ยรู้ว่าทวด
ทวดเก็บใบไม้เห็นไหมเออเขารู้ว่าทวดเก็บใบไม้ โอ้ยทวด
โอ้บอกบอกเก่งมาก
บ้านเขาสะอาดดิ
นี่ทุกท่านนะคะ
อืมทวดเก็บ
สามวันเลยมันในในในไลฟ์ในกลุ่มปิดก็เลยไม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ
ในดูดิดูสีก่อน ดำเลย
คลิปก็ไม่ได้ลงถ่ายอย่างเดียว น่าจะ
ไปไปลงนู่นแหละขอนแก่นถึงขอนแก่นก่อนค่อยลง
อ่า
เอาหอม
ตอนนี้ลงได้ยังคลิปอะ
อยากไป
ยังยังอ่ะ
พี่วิทย์พี่วิทย์อยากลงคลิปแล้วนี่อยากลงคลิปแล้ว
ลงลงได้ยังยังยัง
ลงได้ลงเลย
ลงแล้วลงได้
เอาเหรอ
เขาเสร็จงาน
แล้ว
เหรอ
หมดแล้ว
เหรอขากลับไม่เอาแล้วตามระเบียบเลยค่อย แดงสติพี่น้องดำเลย <laughs>
เอาบอก
อะไรนะ
อ๋อ
เอา
อ้าว
อ่ะเอาตอแต่ตอแต่ออดแอดออดแอดแน
อยู่จะรักจะคอยดู
่น้องเพชร ตอนนี้รอรอเจ้าของงานนะคะ ดูเออรอรอรอพ่อบอยกับแม่แอนนะคะตอนนี้
อาร์ตอาร์ต
บ้านนะพ่ออยู่ใกล้ๆสองกิโล
ฮะ บ้าน อ้าวเหรอ
เอาเอาเอา พ่อหรือแม่คน
อุ้ยรองเท้าสวยจังเลยย่าอ้อนซื้อรองเท้าให้เหรอคะ
ใครทำหนู
ฮะ
อาร์ตเหรอ
เอา
อุ้ย
นึกว่าย่าอ้อน
อาร์ต อาร์ตแกล้งหนูใช่ไหมอุ้ยรถ
แม่กับพ่อ
รถคันนี้มันวิ่งไวมาก
โอ้จันหนูก็มี ย่าตุ๊กซื้อให้ ย่าอ้อนกลับไม่ได้บอกเลยไม่ได้ลาเลยเอาย่าติ๋มกลับแล้วบ่ วาย ย่าติ๋มก็ไปแล้ว
ยายติ๋มไปก่อนหมู่
แม่
เอาดิ้นกลับมาทำไมอ่ะ
อุ้ยอยากเข้าไปนะออกไม่ได้นะ ออกไม่ได้นะ
เขากลับไม่รู้ไม่รู้
ออกไม่ได้นะ
ไปถึงไฟแดงเลี้ยวขวา
หนูกลับกับลุงเก่งไหม
ยาว
ไม่
ไปไหนก็ได้ที่ใกล้ปตท
เอาไปหวีผมให้ลุงหน่อย ใคร
รถตู้กลับมาอีกคันแล้ว
เอากลับมาไหม
ลืมอะไรคะ
ลืมข่าว
ดีนะว่าไปถึงกรุงเทพก่อน
ก็ไม่นอนไงวิน
เออ
ถ้าถ้าถึงกรุงเทพก่อนทำไง เอ้าเหมือนเดิมเลย
จอดที่เดิม มารอเสื้อเหลืองเปล่า เนี่ย